กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายแพทย์เปรมศักดิ์ เพียยุระ สมาชิกวุฒิสภากลุ่มอาชีพสาธารณสุข จากอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น วันนี้เป็นวันสุดท้าย ของสมัยประชุม ครั้งที่หนึ่ง สมัยประชุมที่หนึ่งของปี 2567 ตั้งแต่เปิดสมัยประชุมมาผมต้องชื่นชมท่านประธาน ที่ทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยม เวลานี้มีสิ่งหนึ่งที่ผมไม่สบายใจก็คือได้มีโรคเกิดขึ้น แปลกประหลาด ในวุฒิสภาครับ เขาเรียกว่าโรคขาลอยครับ ซึ่งหมออย่างผมรักษาไม่ได้ ต้องท่านประธานรักษาได้ โรคนี้คืออะไรครับ คือเพื่อนสมาชิกวุฒิสภาเรา ส่วนใหญ่จะได้กรรมาธิการ2คณะ มีเฉพาะท่านผู้เป็นประธานได้1คณะ แต่ส่วนน้อย ขณะนี้ยังได้1คณะ มีจำนวนไม่น้อยครับท่านประธานครับ ผมคิดว่าต้องรักษาให้หายก่อนปิดสมัยประชุมนะครับ เพราะถ้าเปิดสมัยประชุมหน้าท่านเหล่านี้ก็ได้ทำงานช่วงปิดสมัยประชุม ผมจะกลับเรียนว่าโรคนี้เนี่ยไม่ได้ยากเลยครับ เพียงแต่ว่า ท่านที่ยังได้กรรมาธิการไม่ครบ2คณะแสดงตัวแล้วก็ขอที่ประชุมให้มีมติตามประเด็นที่ว่างของคณะกรรมาธิการใดๆก็ตาม อย่างกรรมาธิการที่ผมเป็นนะครับท่านประธานครับคือกรรมาธิการการกฎหมายและการยุติธรรมเนี่ย ถึงวาระที่จะมีเกี่ยวกับเรื่องการเสนออะไรก็ตาม ก็จะต้องเว้นที่ว่างให้ท่านกรพจน์เพราะท่านกรพจน์ยังเข้าไปไม่ได้ ทั้งที่ห้องประชุมก็เปิดนะครับท่านประธานแต่ท่านยังไม่เป็นกรรมาธิการ นะครับก็ยังเข้าไปไม่ได้อย่างนี้เป็นต้น หรือพี่ปทุมที่เคารพรักของผมเนี่ยก็ยังเข้าไปไม่ได้ อาจารย์นันทนาก็ยังเข้าไปไม่ได้หรือแม้กระทั่งสวเกตกมลก็ยังได้คณะเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ย ผมอยากให้ท่านประธานช่วยรักษาก่อนครับก่อนจะปิดสมัยประชุมมันไม่ยากเลยครับคือท่านใดที่ยังได้เพียงหนึ่งคณะก็เสนอในที่ประชุมแล้วก็ขอให้มีมติรับรองไปในคณะที่ตนเองเห็นว่าว่างอยู่และพร้อมจะเข้าไปทำงาน มีมติแล้วก็เข้าไปทำงานก็จะได้กรรมาธิการครบทั้ง200คนครับตอนนี้ยังมีส่วนน้อยครับผมคิดว่าประมาณสัก10กว่าคนได้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับหรือท่านใดอยู่ในกลุ่มนี้ นะครับจะมีเพิ่มเติมอย่างไรก็สุดแล้วแต่แต่ผมได้ไปเดินพบ ท่านกรรมาธิการเหล่านี้นะครับที่ได้เพียงหนึ่งคณะเนี่ยครับท่านก็ปรารภว่าจะทำยังไงดีผมก็ว่าต้องพึ่งบารมีท่านประธานเท่านั้นแหละครับก็เลยกราบหารือท่านประธานส่วนท่านจะดำเนินการอย่างไรก็สุดแล้วแต่อำนาจท่านประธานถือเป็นดุลพินิจเพื่อสร้างความเป็นธรรม ให้กับท่านกรรมาธิการที่ได้เพียงหนึ่งคณะ นะครับเราจะไปสร้างความเป็นธรรมให้กับสังคม แต่ตัวกรรมาธิการหรือตัวสวเราก็ยังไม่ได้รับความเป็นธรรมก็จึงฝากว่ารักษาโรคขาลอยให้หน่อยครับขอบพระคุณครับ